แต่เมื่อวานนี้ครับหลายๆคนถึงกับเฮนะครับเพราะว่าตอนนี้ครม.ได้มีมติอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ครับซึ่งเฟสนี้ถึงแม้ว่าจะลดวงเงินเหลือคนละ 1,200 บาทก็ตามนะครับแต่ 1,200 บาทก็สามารถต่อชีวิตหลายๆคนได้นะครับ หลังครม.มีมติอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังตลาดนัดแม่สมคิดจังหวัดนนทบุรีไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่าตั้งแต่โครงการคนละครึ่งเฟส 3 จบลงการค้าขายก็ซบเซาลงตามครับคนออกมาจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดยิ่งช่วงนี้ข้าวของราคาแพงขึ้นด้วยคนยิ่งระมัดระวังในการใช้เงินบางร้านจากที่เคยขายได้วันละ 3-4 หมื่นบาทพอถึงวันนี้ขายได้เพียง 3-4 พันบาทพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเลยฝากความหวังไว้กับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ว่านอกจากจะช่วยเซฟเงินกระเป๋าประชาชนแล้วยังช่วยต่อลมหายใจพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์จากเฟส 3 แล้วท่านต้องไปกดยืนยันในแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนตั้งแต่วันที่ 1 กุมภานี้และจะสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาส่วนคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภานี้เป็นต้นไปและจะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์โดยวงเงินที่จะได้รับก็คือคนละ 1,200 บาทใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ครับ